ยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox เองกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Fruit Battlegrounds กันอีกแล้วนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะก็กลับมากันอีกครั้งนึงแล้วของทางแบบ Fruit Battlegrounds นะคะ ในคลิปที่แล้วจะเป็นการนะคะรีวิวเจ้าตัวแบบนี้ไป ซึ่งเป็นการรีวิววิธีการเล่นคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกระบบอะไรต่างๆนะแล้วก็พร้อมกับโค้ดจำนวนหนึ่งด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานนี้ได้เลยนะคะ แต่ในคลิปนี้ตามสัญญาสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าในจำนวน 2,360 gems เนี่ยจะได้มาเป็นผลอะไรยังไงกันบ้างเนาะสูงสุดก็คือระดับ Legendary 0.14% อยากรู้เหมือนกันว่าในคลิปนี้เนี่ยจะสามารถได้ผลปีศาจระดับ Legendary หรือว่า Epic หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าได้ 2 หมวดนี้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าแล้ว เพราะว่าระดับ Common ค่อนข้างจะได้โอกาสง่ายมากเลยนะคะ ถ้าได้ระดับ 2 อันนี้มาก็คือน่าจะค่อนข้างดวงดีอยู่พอสมควรก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้จะสามารถสุ่มได้ในส่วนของผลระดับดีๆ มาบ้างหรือเปล่านั่นเองโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะคะ ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord ก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชนได้เลยนะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะแล้วก็ขออภัยในเรื่องของเสียงของเราในตอนนี้ด้วยยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องพูดเบาด้วยส่วนหนึ่งเสียงมันอาจจะแปลกๆในคลิปไปก็ขออภัยด้วยละกันนะคะโอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยละกันเนาะยังมีการสุ่มที่ค่อนข้างน่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าว่าในคลิปนี้จะสามารถสุ่มได้ผลระดับอะไรมาบ้างนั่นเองนะคะโอเค ทุกคนมาในส่วนของผลปีศาจในตอนนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นผลทรายนะคะ เป็นผลทรายนั่นเองที่คลิปที่แล้วเนี่ยได้ทำการสุ่มไปและเราเนี่ยจะมาสุ่มแบบว่า spin เฉยๆเนาะ fast spin เนี่ยใช้ตั้ง 80 เพชรก็คือสุ่มแบบเร็วนั่นเองแต่ว่าจะใช้เพิ่มขึ้นอีก 30 เพชรนะคะ ซึ่งคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วเราเนี่ยจะมาลองสุ่มกันนะคะ อันนี้มีค่า fruit การันตีอยู่ที่ 11 แล้วนะคะ ก็ยังขาดอยู่ให้มั่นใจว่าไอ้เจ้าตัวฟรุตตี้เนี่ยมันจะได้เป็นระดับ Epic ขึ้นไปหรือ Legendary ขึ้นไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่าเนาะโอเคมาแล้วมาสุ่มผลแรกกันเลยดีกว่าในการสุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งได้มาเป็น Common อันนี้เป็นผลยางเหรอ <laughs> ไม่รู้นะคะแต่ก็ได้มาเป็นผลอันนี้ผลใหม่ ยังไม่เคยสุ่มได้ อันนี้ผลบาเรียนะคะ อันนี้ Common เนี่ยโอกาสจะอยู่ที่ประมาณ 75.7% ค่อนข้างออกง่ายมากๆนะคะ ต้องบอกเอาไว้ก่อน ถ้าได้ uncommon ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วแหละจริง เฮ้ย เฮ้ยผลแสงอ้าวแล้วไง epic นะคะ ได้มาเฉย อุ้ยทำไมมันออกง่ายจังอะอุ้ยเดี๋ยวดีก็ได้ผลแสงมาแหละแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหหน้าตาผลแสงนะคะ เป็นระดับอันนี้นั่นเอง epic นั่นเองนะคะ เป็นพลังของคิซารุเนาะ spin chance 3% แล้วได้มายังไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนผลก่อน อยู่ดีก็ได้ผลแสงมาแล้วนะคะ นั่นมันเป็น epic แล้วหนึ่ง สุ่ม 3 ครั้งได้มาเลยแฮะ เออ ถือว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนผลในส่วนของตรงนี้กัน เดี๋ยวเราเอาผลนี้ไปรี ซึ่งนั่นมันเป็นผล อ๋อ อันนี้ผลยาง uncommon นะคะแสดงว่าผลเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นผลอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอเค มาสุ่มกันต่อยังเหลืออีก 2,000 กว่าเลยนะคะ อันนี้ผลอันเนี้ยผลอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นผลอะไรนะคะ แต่เป็น common นั่นเอง โอเค ไปกันต่อนะคะ ยาวๆเลยทีนี้ในการสุ่ม อันนี้มันเป็นผล barrier นะคะ ผล barrier นี่คือออกง่ายมาก โอเค สุ่มต่อ ถ้าสุ่มได้ผลดีๆ ก็อาจจะหยุดเลยนะ ผลนี้อีกแล้ว <laughs> พอสุ่มได้แล้วมันก็สุ่มให้ได้รัวๆเลยว่ะ โอเค อันนี้ผลแรกนะคะ เป็นผลน้ำแข็ง 1.76% ผลน้ำแข็งเหรอ ผลน้ำแข็ง เดี๋ยวลอง spawn ดูดิ ขอลองดูหน่อยก่อนที่จะรีนะคะ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า โอเค อันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะ ในส่วนของผลเนี่ย อ๋อ ถ้าเป็นระดับ rare ขึ้นไปนะ rare epic legend ไม่มั่นใจว่าในแต่ละผลเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเหมือนจะมี skill เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง skill นะคะ โอ้เดี๋ยวดูซิ skill หนึ่งเป็นยังไงเนี่ย อุ้ย ปล่อยน้ำแข็งไปนะคะ กระทบไป โอ้โห มีเสียงน้ำแข็งติดซะด้วย โอเค ในส่วนของผลเนี่ยก็ต้องฟาร์มเหมือนเดิมนะคะ ในแต่ละผลที่เราสุ่มได้เนาะพลังน้ำแข็งไม่มั่นใจว่าดีหรือเปล่านะคะ แต่ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะ โอเค สุ่มได้มาแล้วแต่เราจะไม่เอานะ จะเน้นไปเป็นที่ผล epic กับ legend ขึ้นไป เพราะว่าค่อนข้างได้ยากนะคะสำหรับ 2 ระดับนี้นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะเราไป spin fruit กันต่อ แล้วเราเอาผลน้ำแข็งไปรีนะคะคุณผู้ชม มาขอผลแจ่มๆหน่อยดิ ตั้ง 2,000 กว่าเพชรเลยนะเฮ้ย อ้าว bug อีกแล้ว เหมือนจะ bug บ่อยนะคะแบบนี้ spin fruit โอเค หาย bug เถอะ โอเค มาแล้วฮะ มา แล้วเรามาสุ่มกันต่อนะคะคุณผู้ชมเราเอาผลนี้ไปรีผลน้ำแข็ง ขอผล legend ถ้าได้มาก็คือจบนะ ผลยาง ไม่มั่นใจว่าแบบนี้นะเขามีกี่ผลกันแน่นะใน map แต่คิดว่าน่าจะเยอะอยู่ โอเค ผลควันนะคะ ระดับ uncommon นั่นเอง ผลนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะคะจริงๆอันนี้ผล barrier เออ เกลืออยู่ ผ่านไปแล้วนะคะเหลือประมาณ 1,700 เพชรแล้วนั่นเอง ผล barrier ยังออกมารัวๆอยู่แบบคุณผู้ชม มา ขอผลดีๆหน่อย อันนี้ หุยผลแสงสองอันเลยเหรอ แต่เรามีแล้วว่ะหุยโอกาสได้ยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะรีนั่นแหละไปเรามีผลแสงแล้วนะคะเอาจริง ผลระเบิด ผลบอมอุ้ยอันนี้ผลใหม่เรายังไม่เคยมี โอเค โอเค ไปกันต่อฮะ ไปรัวๆดูดิ common ผลนี้อีกแล้วนะคะ สีม่วง โอเค ไปฮะ นี่แน่ผล common ระดับ common นะคะ barrier อีกแล้วนั่นเอง อันนี้ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ได้มาเป็นผลยาง ทำไมเราสุ่มได้แต่ผลซ้ำๆกันที่เราเหมือนจะมีแล้วนะเนี่ย อยากรู้ว่าผลระดับ Legendary เนี่ยมันคือผลอะไรนะคะ น่าจะค่อนข้างออกยากมากแน่ๆ ไปกันต่อ ขอดูดิ อันนี้คือปูเกลืออยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปฮะ ไปชึบ นี่ไงผลยาง โอเค โอเค ไปกันต่อฮะ อันนี้ผ่านไปกี่รอบแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูด้วยนะ ผลทราย โอ้โห เพิ่งจะได้มานะคะในครั้งนี้ อยู่ประมาณ 1,310 เจมส์แล้วนะคะ ค่อนข้างไปไวอยู่ ผล smoke นะคะ ผลควันอีกหนึ่งผลที่ได้มา โอเค อันนี้ โอ้ย โอ้เกลือเหมือนกันนะเนี่ย ไปกันต่อ ไปแบบรัวๆนะคะ อันนี้ได้มาเป็นผลนี้อีกแล้ว โอ้โห อยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มได้ผลอะไรกันบ้างก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ อันนี้ผลทราย โอเค เกลือนะเนี่ย เกลืออยู่เหมือนกัน ผ่านมาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะ ผ่านมาเกินครึ่งแล้วด้วยซ้ำ ผลทรายอีกหนึ่งผลนั่นเองโอเค ครั้งนี้เนี่ยจะไปสู่หลักร้อยแล้วนะคะ ก็ยังได้เป็นผล common อยู่ ไปฮะ อันนี้จะเหลือประมาณ 900 แล้วนะ ไหนดูดิ อุ้ย อันนี้ได้3ผลติดแล้วปะเนี่ย โอ้โห ถ้าจะเกลือขนาดนี้นะ โอเค เฮ้ย 4ผลติด เดี๋ยว เหมือนเราจะติดบั๊กแฮะ ไปอีกรอบนึงดิ ไม่เอาผลนั้นนะ เออ ไม่ใช่ผลนั้น แต่ก็ common นะคะ barrier อีกหนึ่งผล รู้สึกว่าเหมือนจะดวงดีช่วงแรก แล้วก็กลับมาเกลืออีกแล้ว ดูดิ common รัวๆเลยนะคะ โอกาส 75.7% เกินครึ่งด้วยซ้ำนะเอาจริงๆเหลืออยู่อีกประมาณ 760 พร้อมกับการันตี 43/100 นะคะ โอ้โห ค่อนข้างต้องฟาร์มเยอะพอสมควรเลย ผล barrier อีกหนึ่งผลนะคะ ไปเยอะมาก ผล common ไปกันต่อ ผล smoke ผลควันนะคะ ได้มาอีกแล้วนะ โอเค ได้ epic มา2ผลนะคะ แต่ว่ามันเป็นผลซ้ำแล้วก็คือผลแสงนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยผลทรายที่ได้มาเป็น common นั่นเอง เหลือประมาณ 610 gem แล้วนะ ดูดิว่าจะได้ผลอะไรมา ผลระเบิดเหรอ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองใช้ผลระเบิดดูซิก่อนจะไปรีนะคะ เป็นระดับ rare อีกหนึ่งผลที่เราสุ่มได้มาซ้ำแล้วนะ อันนี้ผลระเบิดเหมือนจะมีอยู่4 skill นั่นเอง อันนี้เป็น Grenade Blaster เป็นเกี่ยวกับระเบิดนะคะ ซึ่งกดไปก็คือระเบิดตูมตามนั่นแหละ แล้วก็จะมี skill Leap Kick Bomb นะคะ แล้วก็ Howitzer Impact นะคะสำหรับเลเวล 30 นั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ เอาจริงๆสำหรับผลระเบิด แต่ว่าเราจะรีไปนะคะ <laughs> เราจะรีไปแล้วมีผลแสง แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าผลแสงนี่มันดีหรือเปล่านะ เหลืออยู่ประมาณ 560 gem นะคะ ดูซิว่าใน 560 นี้จะได้ผลอะไรมานะคะ จะได้ Legendary หรือเปล่า หรือ Epic สักหนึ่งผลอะไรเงี้ย เออ ก็น่าจะดีอยู่ <laughs> ผลที่ออกบ่อยมากเลยอะตอนแรกช่วงแรกๆคือสุ่มไม่ได้นะ พอสุ่มได้ก็คือสุ่มได้รัวๆเลย อันนี้มาเป็นผล barrier นะคะคุณผู้ชม เกลือจัดเลยว่ะทีนี้ ค่า pity ตอนนี้นี่คือเกินครึ่งแล้วนะ50 barrier อีกหนึ่งที โอเค ไปกันต่อฮะ มาขอผลดีๆหน่อยเหอะ epic ก็ได้ smoke นะคะสำหรับผลควันได้มาอีกแล้วเนาะ uncommon ค่อนข้างออกง่ายเหมือนกันไปกันต่อ ผลนี้เป็นผลทรายนะคะสุดจัดว่ะ แล้วก็เหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะคะสำหรับ gem เนาะ อันนี้ผลนี้มารัวๆเลยว่ะ ผล shop สักอย่างหนึ่งมาฮะ ขอผล barrier นี่ไง barrier จริงๆ 210 gem ค่ะมันจะสุ่มได้อีกประมาณ 3-4 ครั้ง โอ้โห โห ต้องมีสูตรแหละ ประมาณ 3 ครั้งได้แล้วมั้งคะตอนนี้ เดี๋ยวคลิกตรงมุม มุมนี่แหละ ดูดีได้ไหมคะนี้ เออ ไม่ได้ เกลือจริง กด กด กดตุ๊บกด กด กดหัวแดงๆ กดตัวม่วง ขอผลดีๆ ได้หรือไม่ ไหนดูดิ สงสัยดวงเรามันไม่มีว่ะคุณผู้ชมวันนี้ เหลืออีกประมาณ 60 gem หรือว่ารอบสุดท้ายนะคะ พร้อมกับค่าการันตีอีก 57 นั่นเอง ดูซิว่าในการันตีรอบสุดท้ายนี้เนี่ย ในการสุ่มครั้งสุดท้ายนี้จะได้ผลอะไรมา Legendary โอ้ยมันมีให้ดูด้วยนี่ว่า epic มันจะมีเป็นผลแสงนะคะ แล้วก็ผลไฟ ผลไฟออกยากกว่า Legendary จะมีผลสั่นแล้วก็ผลแรงโน้มถ่วงนะคะ โอ้ไอผลแรงนี่มันมีผล Ice Darkness อีกอันนึงมันคืออะไรอะไม่รู้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ Uncommon Common ก็มี โอเค มาดูครั้งสุดท้ายค่ะว่าจะได้ผลอะไร ผลอะไรโอเค เกลือนะคะ เกลือจริง เกลือจริง แต่ว่าได้ผลที่เป็นระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลที่เป็นระดับอันนี้อีกหนึ่งผลนะคะ เป็นผลแสงนั่นเองเนาะคุณผู้ชม ก็ถือว่าสำเร็จนะคะภารกิจของเราในวันนี้แต่ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ลืมบอกไปเลยว่าเรามีโค้ดใหม่มานำเสนอนั่นเองเนาะต้อนรับ 25,000 ไลค์สำหรับแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า 25K Insane นั่นเองตามด้วยเครื่องหมายตกใจ 2 อันนะคะ ใส่ตามนี้ไปเนาะ 25K Insane กด redeem ไปเนี่ยทุกคนก็จะได้ gem มาเพิ่มอีกประมาณ 550 นั่นเองประมาณนั้นนะคะซึ่งเราก็จะยังสุ่มได้ต่อ เออ ก็มาดิวะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อ นี่ ดูดิว่าไอ้รอบนี้สุดท้ายจริงๆของเราเนี่ย จะได้ผลอะไรมานะคะ ขอผลแบบ epic สักอันหนึ่ง Darkness Barrier นะคะ Common โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ค่อนข้างออกยากมากนะคะสำหรับผล Legendary แล้วก็ epic ได้ epic มาก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มว้าวแล้วนะ แต่ว่าได้ผลซ้ำด้วยสิประเด็น นี่ไง Common รัวๆเลยว่ะ โอเค มาฮะ ใกล้จะหมดแล้วสำหรับ gem ยังได้ common รัวๆอยู่นะคะ เหมือนดวงเรามันจะหายไปแล้ว เหลือ 310 gem เท่านั้น ดูซิว่า 310 gem นี้เนี่ย เราจะสามารถสุ่มได้ epic ผลสุดท้ายหรือว่า legend ไหม ขอผลแจ่มๆไง แจ่มไหมล่ะ ที่ผล common นี่คือออกรัวมากนะคะ โอ้โห ออกรัวขนาดนี้ 818 82 16 ไม่คุ้ม มา สุ่มแบบนี้ได้ 3 รอบนะคะ สุ่มแบบปกติ นี่ไง uncommon ผลยาอีกหนึ่งผล เราไม่ได้ใช้นะคะ ผลนี้ มารอบสุดท้ายของจริงดูซิว่าในรอบสุดท้ายนี้เนี่ย เราจะสามารถไปตอนทีเผลอเนี่ยแหละ จะได้ผลอะไรนะคะไหนมา นี่ไงเรา โอ้โห คือที่สุ่มมานี่คือกลับมาเหมือนเดิมนะสำหรับผล โอเค เราก็ได้มาเป็นผลแสงนะคะ 2 ผลนะที่เป็นระดับ epic ขึ้นไป ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ ที่เราสุ่มได้มาโอกาสค่อนข้างได้ยากมากนะสำหรับผลที่เป็นระดับ epic กับ legendary เนาะ เดี๋ยวเราลองเอาไปลงจริงดูดีว่าไอ้เจ้าตัวผลแสงเนี่ยมันมี skill อะไรมั่ง ผลแสงเหมือนจะมี skill อยู่ โอ้ shit ประมาณ 6 skill เลย เหมือน skill สุดท้ายจะอยู่ที่เลเวล 38 นะคะ จะเป็น skill บินนั่นเองเนาะ เอ้ย ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูดิ skill 1 Light Kick นะคะ เป็นเตะ นี่ไง แล้วก็คือแบบ skill คือแจ่มมากนะ แต่ cooldown ค่อนข้างนานหน่อย ชึบ นี่ไง โอ้ย level up ไปไกลอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเตะอีกสักรอบหนึ่งในส่วนของระบบ Daily Reward อันนี้คือไม่มั่นใจว่าเราต้องทำยังไงนะคะถึงจะสามารถกดรับของรางวัลรายวันได้อะไรประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นี่ไงเรา gain 20 gem ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสุ่มหาผลปีศาจเนี่ยรวมๆอยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 gem อยู่นะ ถ้ารวมกับโค้ดใหม่ล่าสุดที่เราได้ให้ไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองก็สำหรับใครที่สนใจสามารถไปใส่โค้ดนี้กันได้ก่อนที่โค้ดเหล่านั้นเนี่ยจะหมดอายุไปเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะในคลิปนี้ก็ค่อนข้างเกลืออยู่นะจริงๆค่อนข้างเกลืออยู่หรือว่าถ้าใครมีอะไรที่แบบอยากจะมาบอกว่าสุ่มได้ผลอะไรก็ลองพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ใช้ประมาณกี่ spin อะไรอย่างงี้ก็สามารถมาบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปหน้าอยากจะให้เราเนี่ยรีวิวจะต้องแบบอะไรหรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็อาจจะทำให้เนาะสำหรับในส่วนของคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม